ถ้าคุณอยากจะทำแอป Android แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ
กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่อง Software Gear นะครับ รอบนี้เราก็จะมาเป็น App Inventor 102 แล้วนะครับ รอบนี้จะอธิบายถึงการใช้งาน Object ต่างๆของ App Inventor นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ User Interface นะครับ หรือ UI นะครับ ก็จะมี button ก็คือปุ่มกดนะครับ เราสามารถที่จะลากมาเข้ามาได้นะครับ Checkbox นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ Checkbox เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สำหรับเลือก choice นะครับ เพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมครับ เวลาที่แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมจะมีให้เราเลือกเป็น checkbox choice 1 2 3 4 นะครับ Date Picker นะครับ Date Picker ก็จะเป็นพอเรากดเข้าไปมันก็จะเป็นการโชว์วันเวลามาให้เราเลือกนะครับ อันนี้สำหรับการเขียนโปรแกรมหลาย ๆ อย่างที่ต้องใช้วันเวลาการตั้งค่าวันเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ Image นะครับ Image ก็จะเป็นกล่องสำหรับให้ภาพขึ้นมาโชว์นะครับ พอเราลาก Image มานะครับเพื่อนๆด้านขวาตรง Property นะครับ ตรง Picture นะครับเพื่อนๆเราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ภาพเข้ามาได้นะครับ เพื่อให้มันมาโชว์ตรงนี้นะครับ Label นะครับ Label ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับแสดงข้อความนะครับ List Picker นะครับ List Picker จะเป็นเวลาที่เรากดเข้าไปนะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นช้อยให้เราแตะเลือกนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องไปเขียนโปรแกรมหลังบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list view ก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วน notify นะครับ พอลากเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ มันจะไม่โชว์ในนี้ แต่มันจะมาโชว์ด้านล่างนะครับ notify คือเป็นเหมือนกล่อง message เป็น object หนึ่งที่เราจะเรียกใช้กล่อง message ให้มันโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอไม่ได้ ถ้าเราไม่เรียกใช้ notify นะครับ password text box จะคล้ายๆกันกับ text box นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เรากดเข้าไปในเวลาที่เราป้อนค่า input เข้าไปใน text Password Text Box นะครับ มันจะไม่แสดงเป็นตัวอักษรนะครับ Slide Bar ก็เป็นแท่งสไลด์นะครับ เพื่อที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ Spinner นะครับ Spinner ที่จริง ผมเรียกว่า drop down ถ้าใน Excel เราจะเรียกว่า drop down list นะครับ เวลาที่เราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็น กล่อง list หล่นลงมาด้านล่างนะครับ Switch นะครับ ก็ตรงไปตรงมาครับ Switch on Switch off อะไรพวกนี้นะฮะ Text box นะครับ Text box จริงๆต้อง มาก่อน เจ้าตัว password text box อันนี้เป็นกล่อง input นะครับ เราสามารถที่จะ input ข้อความเข้าไปในโปรแกรมได้ในส่วนนี้นะครับ Time Picker ครับ คล้ายกันกับ Day Picker ครับ ก็คือเป็นส่วนของการตั้งเวลา Web Browser นะครับ อันนี้ จะเป็นส่วนของ การแสดงผล บนอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค ทีนี้ พอเราสมมุติเรามี Object เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆ เราลากเข้ามามันก็จะไม่สวยเห็นไหมครับ ถ้าเราคลิกบนพื้นที่หน้าจอนะครับ ด้านขวาตรง Screen Property นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกว่าให้มาอยู่ Center ได้นะครับ Top หรือว่าอยู่ Center หรืออยู่ Bottom นะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็น Center Center นะครับ มันก็จะไม่สวยอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ เราถึงจะมีอันต่อมาครับ Layout นะครับ ด้านขวานะครับ Layout ถัดมาจาก User Interface Layout อันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพื่อที่จะจัดรูปแบบ ของ UI นะครับ ให้มันสวยงามนะครับ โดยการลากเข้ามาครับ เพื่อนๆสังเกตด้านขวานะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ ตรง property จะเห็นว่า layout ที่ผมลากมาเมื่อสักครู่นะครับ จะให้เรากำหนดคอลัมน์ได้นะครับ กด row ได้คอลัมน์ก็คือ แถว แถวด้าน ชี้ลงมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ ก็เรียกว่า 2 คอลัมน์ 2 row นะครับ ถ้าเรา บอกว่า จะต้องพยายามคลิก ถ้าเราบอกว่า 3 คอลัมน์นะครับ 3 คอลัมน์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะใส่เข้าไปได้ด้านข้าง นะครับ เป็น 3 แล้วถ้าเป็น 3 row Row ปึ๊บ เราก็จะใส่เข้าไปได้อีกนะครับเพื่อนๆ นี่คือของ ประโยชน์ของตัว Layout ในการจัดรูปแบบนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ สมมุติเราต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ เพื่อนๆให้เราคลิกนะครับตรง Component นะครับ ตรง Component แล้วก็คลิก Object เลย แล้วเราก็คลิกที่ Rename นะครับ ด้านบนจะเป็น O name ด้านล่างก็จะเป็นแบบ ชื่อใหม่ให้เราตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะเขียนว่า BNB Go นะครับ ครับ ก็จะเป็น BNB Go นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนอื่นก็ ต้องลอง เล่นๆกันไปนะครับ เพราะว่า ผมจะแนะนำในส่วนของ Object พื้นฐานนะครับ เพราะว่าในส่วนต่อๆไปเนี่ยเรา อาจจะต้องมี EP หน้านะครับ ขอให้เพื่อนกดติดตามผมไว้นะครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ กว่าจะจำได้หมดนะครับ ว่ามันคืออะไร จะมีอีกอันนึงนะครับ extension นะครับ อันนี้เป็น import ตัว component ที่ App Inventor ไม่มีมาให้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมจะทำเว็บเบราว์เซอร์ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ง่ายๆดูก่อน อยากให้เพื่อนกดติดตามไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆ เท่าที่มีโอกาสนะครับ เพราะว่าด้วยภารกิจงานประจำก็ค่อนข้าง เยอะครับ นะครับ ผมจะลบออกให้หมดก่อนให้เหลือหน้าเปล่าๆนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าสกรีน1อยู่บนหน้าจอเนาะ สมมุติว่าเราไม่ชอบนะครับ เพื่อนๆ ให้เรามาที่ property แล้วเราเลื่อนมาล่างสุด แล้วติ๊กที่ title visible ออกนะครับ มันก็จะหายไป ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยนะครับ ให้มันขึ้นมานะครับ notify ลบทิ้งไปเราไม่ใช้ โอเค ผมจะทำเว็บเบราว์เซอร์ละกันนะครับ โดยใช้ layout โอเค อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนให้ มันเป็น top แล้วก็ในส่วนของ ตัวที่เราจะคีย์ home page เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น text box นะครับ เป็น text box ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยน name ว่า txt URL นะครับ แล้ว button 1ผมก็จะใช้คำว่า rename แล้วก็ปุ่ม go แล้วกันนะครับ ในส่วนของ txt นะครับ text box นะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ hidden name ก็คือตรง property นะครับเพื่อนๆ ผมไฮไลท์ให้ดู hidden name hidden for text box 1เนี่ย เวลาที่มันเป็น blank อยู่ครับ จะให้มันโชว์ว่าอะไรนะครับ URL เราจะให้มันโชว์คำว่า URL ก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่มีผลอะไรกับการ input ค่าเข้ามานะครับ ส่วนในส่วนของ text ตัว button นะครับ ที่เราเปลี่ยนชื่อแล้วว่า go เนี่ย เราก็จะให้มันโชว์อักษรใหม่ได้นะครับ go to web นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาเราต้องมาลากตัว web viewer เข้ามานะครับ web viewer นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนให้เป็น 1 แล้วนะครับ ก็เท่านี้เองครับ เว็บของเราก็จะเสร็จสิ้น ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเป็น default นะครับ เว็บนะครับ มาที่ property นะครับ สมมติว่าผมต้องการให้เป็น www.google.com นะครับ ให้มันโชว์อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กด go เพื่อที่จะไปที่เว็บนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเขียนโปรแกรมหลังบ้านกันครับ ให้มุมบนด้านขวานะครับ ให้มาที่บล็อกนะครับ ให้สังเกตด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะมี built-in กับ screen 1 เมื่อสักครู่นะครับ กับ any component นะครับ โอเค ผมขออธิบายในส่วนของ built-in ก่อนนะครับ ในส่วนของ built-in นะครับ จะประกอบด้วย control นะครับ logic match text list นะครับ color นะครับ variable นะครับ แล้วก็ procedure นะครับ เดี๋ยว ผมขออธิบายก่อนแล้วกันเนาะ ในส่วนของ Control นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเหมือนโปรแกรมทั่วไปครับ จะมีเรื่องของ if if 10 นะครับ เรื่องของการควบคุมโปรแกรมนะครับ เรื่องของการ open screen ในกรณีที่เรามี หน้าสกรีนหลาย ๆ หน้านะครับ Logic นะครับ เป็นเรื่องของการ ตรวจสอบค่าทาง logic ต่างๆนะครับ การ compare การเป็นจริงเป็นเท็จต่างๆนะครับ Match เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบทางคณิตศาสตร์ หรือว่าการ ดำเนินการบวกลบคูณหารนะครับ เป็นการดำเนินการทางตัวเลขนะครับ Text นะครับ Text ก็เป็นการดำเนินการของตัวอักษร การเปรียบเทียบตัวอักษร การเพิ่มตัวอักษร การนับตัวอักษรนะครับ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือให้ใช้เยอะมากครับ ต่อมาจะเป็น list ครับ list ก็จะเป็น ในส่วนของ การสร้าง list ต่างๆ มาไว้นะครับ เช่นเวลาที่เราสร้างตัวแปร ตัวแปรแบบ array ผมขอข้ามมาที่ตัวแปรก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะอธิบายเรื่อง list เดี๋ยวจะงง โอเค ตัวแปรนะครับเป็นการ ผมอยากจะเรียกว่าเป็นตะกร้าตะกร้าหนึ่งนะครับ ไว้สำหรับเก็บค่าบางอย่าง เพื่อให้โปรแกรมได้ใช้ร่วมกันนะครับ ยกตัวอย่างเราลากตัว variable นะครับ ตัวแปรนี้แหละครับ มาแล้วเราตั้งชื่อว่า a นะครับ เรา เอามาอีกอันหนึ่ง เป็น b สมมุติว่าเราเอาค่า match นะครับ ตัวเลขมา <coughs> ครับ เราจะบอกว่า a มีค่าเท่ากับ 10 b มีค่าเท่ากับ 20 นะครับ b มีค่าเท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นในโปรแกรมเราสามารถบอกได้ว่า ในโปรแกรมเราสามารถบอกได้ว่า สมมติผมยืมปุ่ม go มาก่อนแล้วกันเนาะ go แล้วก็ ผมยืมมา text มานะครับ ครับ แล้วก็ match ผมก็จะบอกว่า ไม่ใช่ เอามาบวกกันดีกว่า ก็จะกลายเป็นว่า a บวก b นะครับ เราจะได้เท่ากับ a บวก b นะครับ เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับ เมื่อกดปุ่ม go a บวก b เท่ากับ 20 ก็จะโชว์มาที่ตัว text box นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ variable หรือตัวแปรนะครับ variable หรือตัวแปร เพราะฉะนั้นไม่ว่า a จะถูกเอาไปใช้งานนะครับ บวกลบคูณหารที่ไหน ค่าก็จะถูกส่งกลับมาอยู่ในตะกร้าใบนี้นะครับ อยู่ใน variable เพราะฉะนั้นมันจึงสามารถที่จะยืดหยุ่นนะครับ มีความยืดหยุ่นใช้งานบวกลบคูณหารอะไรพวกนี้ครับ ไว้สำหรับเก็บค่าใดๆก็ได้นะครับ ทีนี้ถามว่า variable มันสามารถที่จะสร้าง list ได้ใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับ ตัวแปรหรือ variable เนี่ยครับ เราสมมุติเราจะสร้าง variable หรือตัวแปรเนี่ยสัก 20 ตัวนะครับ สัก 20 ตัว ในทางการเขียนโปรแกรมนะครับ มันก็จะเยอะแยะนะครับตัวชื่อตัวแปรก็จะเยอะ บางทีเราจะใช้ตัวแปรที่เรียกว่า array นะครับ เราจะเรียกตัวแปรว่า array เช่น a1 a1 a2 a3 a4 a5 นะครับ เราจะใช้คำว่า make list นะครับ make list นะครับ สักครู่นะครับนะครับ make list ฟึบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปรขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะมีหลาย ๆ ค่าในตัวเดียวกัน เราสามารถที่จะใส่เข้ามาเป็น 0 นะครับ duplicate เป็น 0 ก็จะเป็น array 1 array 1 array 2 นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ array หลาย ๆ ตัวนะครับ รูปเกียร์ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ลาก item เข้ามานะครับ ลาก item เข้ามาปึ๊บ ก็จะกลายเป็นว่า variable หรือตัวแปรนะครับ variable หรือตัวแปรตัวนี้นะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เรียกว่า array 4 อันนะครับ นี่ครับ ประโยชน์ของ list ต่างๆนะครับ เวลาเรียกใช้เราก็ เรียก list นะครับ call list นะครับ call list นี่นะครับ เวลาเรียกใช้ เราก็จะเรียกใช้ด้วย array นะครับ array แล้วตามด้วย number นะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเค อันนี้ อีกอันหนึ่งครับ procedure นะครับ procedure เป็นเรื่องของ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ออกให้หมดก่อน ครั้งนี้จะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า เนื้อหาบางอย่างถ้าเกิดเราเล่าไม่จบแล้วค้างไว้รอบหน้าเราก็จะ ปะติดปะต่อลำบากละ procedure นี่เป็นเรื่องของ เวลาที่เราสร้างโปรแกรมขึ้นมาเป็นโปรแกรมเล็กๆภายในโปรแกรมใหญ่นะครับ ถ้าเราสร้างแบบสมมุติว่า ในปุ่มเนี้ยเราสร้างโปรแกรมแบบยาวเหยียดเลย มีฟังก์ชันหลายอย่างเข้ามาในตัวเดียว ถ้าเกิดเราสร้างโปรแกรมใหญ่ๆเราจะงงเองครับ เราถึงมีตัว procedure เข้ามา คือเป็นการเรียกโปรแกรมย่อยนะครับ เป็นการเรียกโปรแกรมย่อย เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมก็จะบอกว่า ทำเป็นโปรแกรมบวกเลขเหมือนสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็ลอง ก็ใส่ บวกเลขเข้าไปนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็กลับมาคลิกผมจะตั้งไว้ว่า sum แล้วกันนะครับ sum ปุ๊บนะครับ แล้วสมมุติเรามีแบบนี้หลายๆอันนะครับ เรามี สมมุติเรามีสัก 2 อันแล้วกัน เป็น sum กับ sum 2แล้วกันนะครับ ทีนี้เราจะกดปุ่มเดียวเพื่อให้ 2โปรแกรมเล็กนี้ทำงานนะครับ เราก็ต้องไปเลือกตัวนี้มาใส่ไว้ในตัวปุ่ม go นะครับ สามารถที่จะ duplicate ได้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป แล้วก็คลิกทีนึงครับ ไอตัวบล็อกจะทราบอัตโนมัตินะครับว่าในโปรแกรมเรามี procedure กี่อันนะครับ ก็เป็นกดปุ่ม go ปุ๊บ ก็จะเป็น sum 1 sum 2เลยนะครับ นี่คือการใช้งาน built-in ของโปรแกรมนะครับ ที่เราจะเอามาประกอบเพื่อสร้างโปรแกรมนะครับ โอเค ก็น่าจะครบแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าจะครบแล้วล่ะสำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ ในส่วนหลังบ้านนอกจาก UI นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ คือเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ ลากปุ่ม go ออกมา when go click เมื่อกดปุ่ม go ให้ทำอะไรต่อครับ ให้ไปที่เว็บนะครับ เราก็จะไปหา object open call web browser go to URL นะครับ เอาตัวนี้ออกมานะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็ให้ไปเอา text box นะครับ มาอันหนึ่งนะครับปึ๊บ txt URL ที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อสักครู่นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น text ซะนะครับ จากบทที่แล้วที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังนะครับว่าไอตัว text เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 3 แบบเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันจะใส่มาทำไมไม่รู้เยอะแยะมากมายแบบงงเล่นๆนะครับ คือเราลากอันไหนออกมาก็ได้ครับ แล้วก็เปลี่ยนด้านหลังให้เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ ให้เป็น text แล้วก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองครับเพื่อนๆ แค่นี้เองเราก็จะได้เว็บเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ connect นะครับ AI Companion นะครับ connect นะครับ กับโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อนๆ ครับ กลับมาที่คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าเราเขียนโปรแกรมง่ายๆแค่ 3 บล็อก เราก็สามารถที่จะทำเป็นเว็บเบราว์เซอร์ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ครั้งหน้านะครับเพื่อนๆ เราจะมาทำเป็นโปรเจกต์กันเพื่อเรียนรู้ไปด้วยนะครับทำเป็นโปรแกรมจริงๆเลย เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปคิดโปรเจกต์ก่อนว่าเราจะทำโปรแกรมอะไรดีนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับ ได้เรียนรู้ว่าถ้าจะทำโปรแกรมลักษณะนี้ต้องใช้ UI อะไรบ้าง หลังบ้านต้องเขียนยังไงนะครับ ก็จะมีนอกจาก UI นะครับ เพื่อนๆ จะมีเรื่องของ Media นะครับ เรื่องของ Drawing นะครับ เรื่องของ Map เรื่องของเซนเซอร์ต่างๆ ที่มันอยู่ในตัวเครื่องนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ การสแกน QR Code นะครับ Thermo Hygro นะครับ ในส่วนของโซเชียลเองนะครับ ก็จะมีการแชร์การทวิตนะครับ Storage นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Cloud Database นะครับ ไฟล์ TinyDB นะครับ TinyWebDB นะครับ DB ย่อมาจาก Database นะครับเพื่อนๆ ใช้ทำอะไรนะครับ จะบอกว่าในส่วนของ Database นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆ Connectivity นะครับเพื่อนๆ Bluetooth นะครับ Bluetooth Serial นะครับจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอกโดยใช้ USB นะครับ เป็น Virtual Serial Port นะครับ เว็บเป็นโปรโตคอลเพื่อที่จะสื่อสารด้วยโปรโตคอล HTTP นะครับ ส่วน Lego นี่เราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ซื้อตัวโมดูลของ Lego มาใช้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็น Firebase DB ก็จะเป็น Database ตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่ บอกเพื่อนๆตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า จะพยายามหาเวลามา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ อยากให้กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในสิ่งที่ผมจะเล่าในตอนต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ ติดตามฟังมาจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ